สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ TrueMove H
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ถนนศรีพานิชนะคะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอาหารเช้านะคะ เพราะว่าเขาจะขายตั้งแต่ตี 5ถึง9โมงเท่านั้นนะคะเขาเรียกว่า โรตีโอ่งค่ะ ตามไปชิมและตามไปดูด้วยค่ะ ของก็ใกล้หมดแล้วก็เลยมีโอกาสที่จะได้นั่งคุยกับทางคุณลารัตน์แสงทองนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ดูแลที่นี่ก็เหมือนเป็นลูกหลานที่ช่วยดูแลนะคะ อยากให้คุณลารัตน์เล่าเรื่องร้านหน่อยว่าประวัติความเป็นมาร้านเป็นยังไงอะค่ะ
มันเป็นร้านดั้งเดิม
ค่ะ เปิดนานหรือยังคะ
ก็30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี แล้วตอนแรกที่มาเริ่มคิดทำเป็นตัวโรตีโอ่งเนี่ยค่ะ ใครเป็นคนเริ่มคิดอะคะ
ลุง
อ๋อคุณลุงเป็นคนเริ่มคิดค่ะ
ต้นตำรับมันก็อย่างเขาเรียกทางอินเดียเขาเรียกนาน
อ่า
ตีกับองค์ดินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ของเราก็เลยมาประยุกต์เอาตีกับองค์มังกรองค์อะไรทั่วไปมันก็เหมือนกับกลายมาละแปลสภาพมากินกิ้มกับแกง
ค่ะค่ะ
คือร้านเราทำกินง่ายๆฮะชาแก้วกาแฟแก้วโรตีแผ่นหนึ่ง
ไอ้ตัวแผ่นเท่าไหร่นะคะ
ก็แผ่นละ5 บาท
แล้วนมนี่คิดต่างหากหรือเปล่า
ก็คิดต่างหากแผ่นละ
กี่บาทคะ
5 บาท
อย่างละ 5 บาทเช้าเช้าขึ้นมา10
ถ้วยละ 5 บาท ครับ
บาทเอง
ครับก็ถึงบอกไงมันกินได้ทุกวงการ
อ๋อค่ะแล้วเปิดกี่โมงคะ
ก็ตี 5:30ก็เปิด
ปิด หมดก็ปิด
ก็คือ ก็อย่างที่พี่มา <laughs> โรตีหมดก็คือก็ได้กินชาอย่างเดียว
ค่ะ
ร้านเราขาย
ข้อดีคือว่าไม่มีกลิ่นหืนเลยอะค่ะ อาจจะเพราะว่าไม่ได้ทอดน้ำมันเนาะ
ไม่มีน้ำมัน
มันไม่ได้ทอดน้ำมันมันเป็นอบก็เลยไม่มีกลิ่นหืนค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
เขาเรียกข้าวเหลืองนะครับเป็นขนมโบราณสมัยก่อนมันก็มีข้าวเนี้ยมีโรยหน้ามะพร้าวแต่ถ้าคนชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลโรย
แต่นิ่มมากเลยค่ะ
ครับ
อร่อยค่ะ
ขนมโบราณ รู้สึกอีกห่อมันจะมีข้าวดำมีไหมข้าวดำจะเป็นข้าวกำออกสีดำ
แล้วมันต่างกันยังไงอะนอกจากสีอะค่ะรสชาติ
ก็ไปทำอะไร มีงา
อันนี้มีงา
อันนี้มีงา
อันนี้ไม่มีงา
อันนี้ใส่งา ชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนที่ มีวิถีชีวิตของชาวมุสลิมนะครับและโดยเฉพาะที่ร้านนี้ก็จะเป็นสภากาแฟสำหรับ
ค่ะ
ประชาชนชาวแม่สอดนะครับที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรที่ว่าแม่สอดก็จะมาทานกาแฟที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็มีโรตีโอ
อ่า ค่ะ ที่น่ารักมากที่น่าสังเกตนะคะ คือบางท่านเอาเก้าอี้มาจากบ้านค่ะ แล้วก็มาทิ้งไว้ที่นี่เป็นความคุ้นเคยนะคะ พี่เจี๊ยบคะในเมื่อเรามีการผลักดันให้แม่สอดเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยแล้วสภาพชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้มันจะหายไปไหมคะ
เขตเศรษฐกิจ ก็พยายามที่จะอนุรักษ์กันไว้ให้ไม่เปลี่ยนและให้ชีวิตที่นี่เป็นแบบที่เคยเป็นเมื่อในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาและอย่างที่บอกว่าคิดว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นถนนเส้นที่เราควรจะ
ค่ะ อนุรักษ์
อนุรักษ์เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะมาเดินเที่ยวมาซื้อสินค้ามาทานอาหารได้
ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่มาแล้วก็อยู่ในชุมชนแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความสุขอะค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราชาวกรุงเทพเนี่ยเราไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมี
บ้านติดกันบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าใครใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นชุมชนที่น่ารักแล้วก็
ใช่ใช่
มีความอบอุ่น
แล้วผมก็เสียดายมากเลยครับที่ไม่ได้ไปกินโรตีโอ่งด้วยนะครับเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทำโรตีในโอ่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ท่าทางจะน่ากินอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าแม่สอดที่เราไปมา3เทปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเมืองที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
แต่ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมยัง ลังเลว่าจะไปอย่างไรนะคะหรือต้องการคำแนะนำเนี่ยค่ะก็สามารถปรึกษากับเราเรียกว่า AEC Desk ใช่ไหมคะของธนาคารกรุงเทพ
ใช่ครับ ที่แบงก์กรุงเทพครับเรามี AEC Desk ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นที่ที่ให้คำปรึกษากับทุกคนที่อยากจะออกไปสู่การทำธุรกิจในภูมิภาคครับ
ค่ะ
เราจะใช้ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญทั้งภายในเมืองไทยของเราเอง
ค่ะ
บวกกับผู้จัดการสาขาที่เรามีอยู่ทุกๆแห่งอยู่ในเมืองใน AEC ของเราเนี่ย
ค่ะ
ในการช่วยเหลือทุกท่านเพื่อไปตั้งธุรกิจใน ต่างแดนครับ
ถ้าเกี่ยวกับ AEC แล้วเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าธนาคารกรุงเทพเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ AEC ถูกไหมคะ
ครับ จากเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับตอนนี้เนื่องจาก AEC กำลังมาก็เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่
ค่ะ
AEC ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะในทั้งสาระแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะคะเราสองคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ